สวัสดีครับผม ManuI MasteR ครับ วันนี้นะครับจะมาอวดไอ้เน่านะครับผมนี่คือไอ้เน่าของผมนะครับผมมีอายุพอๆกับผมเลยนะครับไอ้ตัวนี้นะ ไอ้ตัวนี้จริงๆแล้วมันก็เป็นหมอนนะครับเป็นหมอนของคุณแม่แล้วไปแล้วนะครับตอนนี้นะเป็นหมอนที่เอาไว้หนุนเล่นนะครับของคุณแม่ไปแล้วนั่นเองนะครับดูสิ สภาพมันยังดีอยู่เลยนะ ตัวเนี้ยอายุนี่พอๆกับผมเลยนะครับเนี่ยอยู่มาตั้งแต่เด็กๆเลยนะ ก็อย่างที่เห็นในปกอะครับ ที่ผมทำปกไปนะครับก็น่าจะเห็นกันแล้วนะครับว่าเจ้าตัวเนี้ยอยู่มาตั้งแต่ผมตัวน้อยๆนะครับผมติดแบบยืนกอดมันเนี่ย เต็มตัวเลยนะครับผมแต่ตัวเนี้ยดูดิ ตัวแค่นี้ผมเอง เนี่ย ตัวแค่นี้ผมเองอะครับ เห็นไหมครับ ดูเรามารีวิวไอ้เน่าของผมกันดีกว่านะครับไอ้เน่าของผมนะครับอยู่มานานแล้วดูดิรูปร่างมันก็จะแบบเบนๆหน่อยไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่เพราะว่านอนฝั่งนี้มากครับเนี่ยมันก็เลยเบนฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่ได้เบนนะครับเห็นไหม มันเป็นหมอนไงหมอนนอนไง นอนเล่นเงี้ยหมอนนอนเล่นเงี้ยของคุณแม่คุณพ่อก็นอนนะครับ มาดูที่หน้าตาของมันครับ หน้าตาของมันจะเป็นงี้ครับตัวนี้ครับตามันหายครับ น่าจะโดนเครื่องซักผ้าซัดไปแล้วนะครับ หายไปนานแล้ว นี่ฝั่งนี้ยังอยู่ครับฝั่งนี้นี่ก็เบิ่นๆนิดนึง จมูกยังอยู่ครบครับ นี่ก็มีนี่ครับเป็นแผลนิดนึงครับ เป็นแผลนิดนึงครับโดนอะไรก็ไม่รู้ครับจำไม่ได้เหมือนกันครับ นี่ นะครับก็มีไส้แตกนิดหน่อย ตรงไหนวะ มีไส้แตกครับ ไส้แตกนิดนึงนี่ไส้แตกนิดนึงนะนี่ ก็เก่าแล้วนะมันก็เก่าแล้วไส้แตกนิดนึง มีตูดมีรูตูดด้วยรูตูดนี่มีรูตูดนะครับตูดขาดตูดขาด เป็นธรรมดาครับมันเก่าแล้วนะครับผม ก็อายุนานนับ30 ปีเลยนะตัวเนี้ย นานมากเลยนะครับไอตัวเนี้ยอยู่กับผมมาตั้งแต่จำความได้อ่ะตั้งแต่จำความได้เลยนะครับเนี่ยอยู่กับผมมานานมากนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับใครมีไอ้เน่าเอามาอวดกันได้นะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่า ไอ้เน่าของเพื่อนๆนะครับจะยังอยู่เหมือนของผมหรือเปล่านี่ของผมยังอยู่นะครับรักกันดีอยู่นะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับลาไปด้วยไอ้เน่าไอ้เน่าสวัสดีสวัสดีครับกดไลค์ด้วยนะ กดไลค์ด้วยสวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าเจอกัน